สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในปีนี้ คนที่เกิดปีมะแมถือว่าเป็นปีชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก สิบสอง ปีครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือปีฉลู เป็นปีชงของคนที่เกิดปีแม แบบชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นอาจจะมีปัญหา แต่คำว่าชงนั้นอาจจะเป็นการชงดีด้วยก็ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดปีมะแมอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องระวัง บางท่านอาจจะโชคดีร่ำรวยในปีนี้ก็ได้เลยครับ เพราะอาจจะถูกโฉลกและชงดีไปด้วย แต่อย่างง่ายๆเลยครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ท่านจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับคนที่เกิดปีฉลูนะครับ แต่พื้นดวงของคนที่เกิดปีมะแมแล้ว ท่านเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมครับ และเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนสูง มีจิตใจเอื้อเฟื้อ การชงในปีนี้อาจารย์มองว่า ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวของท่าน มองได้ว่าจะสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันได้อย่างดี อาจารย์ก็จะขออธิบายดวงของคนที่เกิดปีมะแม โดยจะแยกตามราศีเลยนะครับ คนที่เกิดปีมะแมในราศีเมษ การเงินของท่านจะดีนะครับ การงานของท่านจะดี แต่งานของท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยและหนักมากครับ แต่ยังมองถึงความมั่นคงนะ ความรักในปีนี้เรียกว่าดีครับ สำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่จะพบรัก เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการชงค่อนข้างดีสำหรับคนที่เกิดราศีเมษ แต่สิ่งที่ต้องควรระวังสำหรับชาวราศีเมษ นั่นก็คือต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัด หรือป่วยหนักได้ โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีเมษที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ คนในกลุ่มนี้ควรจะต้องระมัดระวังและดูแลสุขภาพของท่านให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ อาจารย์มองว่าโดยรวมแล้ว คนที่เกิดราศีเมษ ที่เกิดอยู่ในปีนักกษัตริย์มะแม การชงของท่าน มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ ดังนั้น ควรที่จะ ดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย สำหรับบุคคลที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองกลุ่มนี้ อาจารย์มองว่าจะมีโชคนะครับ และจะมีโชคค่อนข้างบ่อยครั้งขึ้น ในปีฉลูปีนี้ด้วย ถ้าดูแลสุขภาพดีๆอาจารย์มองว่า ปีนี้เรียกว่าชงดีครับ ดวงคนที่เกิดปีนักษัตริย์มะแมในราศีพฤษภ ในปีนี้ปัญหาหนักและปัญหาใหญ่ของท่านตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์มองว่าเกี่ยวกับการเงินนะครับ สาเหตุตรงนี้ เป็นสาเหตุที่เรียกได้ว่า มีดาวอัปมงคลหลายดวงโคจรมาอยู่ในรอบปีนี้ค่อนข้างบ่อยครั้ง คนที่เกิดปีมะแมควรจะต้องระมัดระวังและรับมือ วางแผนเกี่ยวกับด้านการเงินครับ เรียกได้ว่าต้องต่อสู้เกี่ยวกับการเงินตลอดทั้งปีเลยทีเดียว สำหรับด้านอื่นๆด้านการงาน ความรัก ด้านโชคลาภสุขภาพของคนที่เกิด ในราศีพฤษภ อาจารย์มองว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ปัญหามันจะหนักอยู่ที่การเงินครับ โดยเฉพาะ คนที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีโอกาสช็อตเงินบ่อยครั้งเลยทีเดียวครับ ดังนั้นควรที่จะวางแผน หรือมีวิธีแก้เคล็ดก็คือ นำเงินไปเก็บไว้ที่อื่นครับ หรือไปฝากคนอื่นที่ไว้ใจได้ เพราะตัวท่านเองนั้น ดวงเงินไม่ดีมากๆครับ แต่สำหรับด้านอื่นๆแล้วอาจารย์มองว่าไม่เกิดปัญหานะ ก็พอที่จะ ชื่นใจได้บ้างครับ คนที่เกิดปีนักษัตริย์มะแม ในราศีเมถุน หลายปีที่ผ่านมาครับค่อนข้างที่จะหนักนะสำหรับชาวราศีเมถุน มาเจอปีนี้เป็นปีชงอีก อย่าตกใจครับ อาจารย์จะขอทำนายให้ชาวราศีเมถุนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแมคือ เป็นราศีที่ชงแล้วดีนะครับ การเงินของท่านจะฟื้นตัว การงานของท่านจะได้รับโอกาสครับ โดยเฉพาะ ท่านที่เกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในกลุ่มนี้จะมีโชคครับ เกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน ด้านสุขภาพอาจารย์มองว่าแข็งแรงดีนะครับ ปีนี้จะมีโชคลาภบ่อยครั้งด้วย เรียกได้ว่าการชงครั้งนี้ ของชาวราศีเมถุนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ถือว่าชงดีครับ คำทำนายฟังแล้วน่าจะชื่นใจนะ แต่คนที่เกิดราศีเมถุน ในปีนักษัตริย์มะแมนั้น มีข้อหนึ่งครับ ที่ท่านต้องพึงและจดจำไว้ คนที่เกิดราศีเมถุน ถ้าเหงื่อท่านไม่ออก งานท่านไม่ทำ เงินท่านจะไม่มาครับ ดังนั้นในปีชงปีนี้ อาจารย์แนะนำให้ท่านขยันเต็มที่ได้เลยนะครับ เพราะเมื่อท่านสร้างงาน เงินก็จะมาหาท่าน และทำให้ท่านกลับมามีเงินเช่นดังเดิมครับ ต่อมาครับ คนที่เกิดในราศีกรกฎในปีนักษัตริย์มะแม ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีชง อาจารย์สรุปว่าเป็นการชงดีนะ การงานของท่านจะโดดเด่นครับ จะได้รับโอกาส มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น ความรักจะกลับมาสดใส อยู่ในเกณฑ์ดีขึ้น สำหรับเรื่องการเงินในปีนี้แล้ว มองถึงรายจ่ายที่ค่อนข้างมากขึ้นนะครับ แต่ท่านก็ยังหมุนเงินผ่านไปได้อย่างสบาย อาจจะมีติดขัดบ้าง รายจ่ายอาจารย์มองว่าจะมาจากบุตรหลานของท่าน และการลงทุนใหม่ๆของท่านครับ ในปีนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะ ท่านจะมีอาการป่วยค่อนข้างบ่อยครั้ง ปัญหาความเครียดของคนราศีกรกฎก็ยังตามมารบกวนอยู่นะครับ แต่โดยรวมเกี่ยวกับสุขภาพของคนราศีกรกฎ อาจารย์มองว่าไม่มีอะไรหนักหนานะ อาจจะป่วยบ่อยครั้งขึ้นเท่านั้น ในปีนี้มีเกณฑ์เสียญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แต่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ในปีนี้อาจจะมีโชคใหญ่ครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีกรกฎในปีนักษัตริย์มะแม ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ มาถึงราศีสิงห์ครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ปีนี้เป็นปีชงที่ค่อนข้างดีครับ อาจารย์ขอสรุปว่าดี ถ้าเทียบกับ สิบสอง ราศีแล้วอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ ปีนี้มีโชคหลายด้านครับ โดยเฉพาะความรักของท่านจะโดดเด่นมาก สำหรับคนโสด อาจารย์บอกได้เลยว่าปีนี้ท่านจะได้คู่ครองครับ มีโชคทางการเงิน การเงินจะมาจากเพศตรงข้าม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคนที่เกิดราศีสิงห์ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเครือญาติครับ สำหรับบางท่านที่มองหางานที่จะเป็นธุรกิจส่วนตัวของตนเอง เป็นปีที่ค่อนข้างดีนะ เรียกได้ว่าชงดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยทีเดียว สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี อุบัติเหตุในปีนี้มองว่าไม่มีนะครับ แต่ในปีนี้มีเกณฑ์เสียญาติผู้ใหญ่นะ ราศีกัน สำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแมครับ อาจารย์ต้องขอเตือนและขอทายให้ระวังนะครับ ปีนี้ปีชง สำหรับชาวราศีกันแล้วมองว่าไม่ดีนะ ปีนี้ต้องระวังปัญหาครอบครัวครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่ อาจจะมีปัญหาถึงขั้นเลิกลาและหย่าร้างได้เลยครับ ปัญหาครอบครัวของท่านจะสร้างความปวดหัวให้กับท่านครับ ปัญหาอาจจะมาจากคู่ครองและบุตรหลาน โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีมะแม ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ แต่เรื่องการงานและการเงินยังดีครับ การงานยังโดดเด่น ยังพึ่งพาได้ โดยเฉพาะคนที่เกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ราศีตุลสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ อาจารย์มองว่าไม่ดีนะ ท่านควรจะต้องระวัง หลายๆด้าน จะต้องใช้สติในการดำรงชีวิตของท่าน การเงินไม่ค่อยดีครับ อาจจะมีคนมาหลอกเอาเงินท่าน ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่ามิควรลงทุนใดๆทั้งสิ้นในปีนี้ การงานก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ การงานยังนิ่งธุรกิจยังไม่ขยับสักเท่าไหร่ ปัญหาหลักๆของคนราศีตุลเลยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับความรัก ทั้งคนโสดก็มองว่าจะหาคู่ค่อนข้างยากครับในปีนี้ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ปัญหามือที่สามยังจะเข้ามาสร้างความลำบากในชีวิตคู่ของท่าน เป็นปัญหาที่จะบั่นทอนชีวิตของท่านในปีนี้เลยทีเดียว ดังนั้นอาจารย์มองว่าท่านควรจะวางแผนและหาวิธีรับมือเกี่ยวกับจุดนี้ด้วย คนราศีตุลที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ปีนี้เรียกว่าชงไม่ดีนะครับ ดังนั้นควรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วย ราศีพิจิกสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่เรียกว่าชงดีครับ มีเงินเข้า เงินของท่านจะเข้าอย่างสม่ำเสมอและเข้าบ่อยครั้งด้วย ปีนี้มีโชคด้านการเงินครับ โชคการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยรวมแล้วดีครับ คนที่เกิดปีมะแมของราศีพิจิกมักจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีโชคจากเพศตรงข้ามครับ มีโอกาสจะได้คู่ครอง โดยเฉพาะท่านที่เกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ แต่การที่มากเกินไปก็จะไม่ดีนะ ปัญหาจะมาจากความมักมากของชาวราศีพิจิก อาจารย์จึงต้องขอเตือนให้ท่านระมัดระวังด้วย เพราะอาจจะทำให้ท่าน มีเมียน้อยเพิ่มได้นะครับ หรืออาจจะเกิดเรื่องชู้สาวได้ โดยรวมแล้ว ชาวราศีพิจิกที่เกิดปีนักษัตริย์มะแม อาจารย์ให้ว่าชงดีนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆของ สิบสอง ราศีเลยทีเดียว ราศีธนูสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในปีนักษัตริย์มะแม เป็นอีกราศีหนึ่งครับที่อาจารย์ให้ว่าชงดีนะ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของชาวราศีธนูเลย อาจารย์ขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งใน สิบสอง ราศีครับ ด้านการงานด้านการเงินค่อนข้างโดดเด่น การงานและการเงินของท่านขยับ ยกระดับขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ ความรักของท่านค่อนข้างที่จะสดใส ในปีนี้ค่อนข้างที่จะมีโชคทางการเสี่ยงโชคค่อนข้างบ่อยครั้งขึ้นครับ บางท่านมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เลยทีเดียว โดยเฉพาะท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ สรุปโดยรวมแล้ว ชาวราศีธนูที่เกิดอยู่ในปีนักษัตริย์มะแม ปีนี้ชงดีมากๆครับ ดังนั้นควรที่จะขยันและลุยงานได้อย่างเต็มที่ได้เลยครับ ต่อมาชาวราศีมังกรในปีนักษัตริย์มะแมนะครับ ปีนี้ปีชง มีผลกระทบครับ แต่ก็มีแค่บางเรื่องเท่านั้น และบางเรื่องก็ยังโดดเด่นอยู่ ปัญหาหลักๆเลยก็คือปัญหาเรื่องความรักครับ ปัญหายังไม่จบ รักของท่านไม่โดดเด่นครับ ความรักค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียวครับ แต่ข่าวดีก็คือ เรื่องการงานของท่าน และการเงิน จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งครับ การงานของท่านจะสร้างรายได้เป็นอย่างดีในปีนี้ สุขภาพยังแข็งแรงดีครับ แต่สำหรับสุขภาพคนรอบข้างของชาวราศีมังกร มักจะมีปัญหานะ ญาติพี่น้องมักจะเจ็บป่วย และทำให้เกิดภาระกับชาวราศีมังกรครับ โดยรวมแล้วปีชงปีนี้ของคนที่เกิดในราศีมังกรในปีนักษัตริย์มะแม ถือว่าพอใช้ได้ครับ อาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ดี แต่ก็มีบางเรื่องครับ ที่เข้ามาชดเชยซึ่งกันและกันได้ ชาวราศีกุมที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ปีนี้เรื่องสำคัญเลยนะครับ ร่างกายของท่านจะไม่ค่อยแข็งแรงและไม่สู้ดีสักเท่าใด ระวังป่วยด้วย เน้นหนักๆเลยครับ เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขภาพของท่าน แต่เกี่ยวกับการงาน และการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ ปัญหาหลักๆอีกข้อหนึ่งเลยก็คือปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลาน ในปีนี้จะสร้างความลำบากใจและเข้ามากวนใจท่านครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีกุม ปีนักษัตริย์มะแมที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ปัญหาครอบครัวที่มาจากบุตรหลาน อาจจะสร้างความลำบากใจให้ท่านพอดูเลยทีเดียวครับ แต่โดยรวมแล้ว การงานและการเงินยังทำให้ชื่นใจได้ตลอดทั้งปีครับสำหรับอาการเจ็บป่วยของชาวราศีกุม อาจารย์แนะนำให้ดูแลสุขภาพตนเอง และถ้าจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์แนะนำให้บูชาหลวงปู่ทวดนะครับ มาถึงราศีสุดท้ายครับ ชาวราศีมีนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแม ราศีมีนเป็นอีกราศีหนึ่งครับ ที่มีปัญหาค่อนข้างหนักนะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการงานครับ การงานของท่าน งานจะเข้า คำว่างานเข้าเนี่ยหมายถึงปัญหานะครับ อาจจะมีคนที่คอยกลั่นแกล้งท่านอยู่ ปัญหาจะพบอุปสรรคตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ดังนั้นชาวราศีมีน ควรที่จะมีความหนักแน่น และใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาครับ ในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ ท่านควรที่จะต้องสงบสติอารมณ์นะ ในบางท่านมีเกณฑ์อาจจะต้องโยกย้ายงาน หรือถูกเลิกจ้างได้นะครับ แต่ก็มีข่าวดีสำหรับคนที่เกิดราศีมีน ปีนี้โชคลาภของท่านค่อนข้างโดดเด่นนะ ความรักก็ยังรักกันดีอยู่ ดังนั้นเมื่อถึงคราววิกฤต โชคจะเข้าข้างท่านอยู่เสมอครับ ปีนี้มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยสำหรับคนราศีมีน โดยรวมแล้ว อาการหนักจะอยู่ที่ด้านการงานครับ แต่ปัญหาด้านอื่นๆ อาจารย์มองว่าสามารถแก้ไขได้อย่างสบาย และยังมีโชคเข้าข้างท่านหลายๆด้านอยู่ครับ ปีนี้สามารถผ่านไปได้แน่นอนสำหรับชาวราศีมีนครับ อาจารย์ก็จะขอสรุป ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มะแมทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีชง ชงกับปีฉลูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีบางราศีครับที่เรียกได้ว่าชงดี และมีบางราศีที่จะต้องแก้ไขปัญหาตลอดทั้งปีครับ แต่ในปีนี้มันก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีครับ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกราศีนะ มาเสริมดวงกันหน่อยครับ กับคนที่เกิดปีมะแม ทิศที่นำโชคกับท่าน ได้แก่ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ทิศนี้จะนำเงินและนำโชคความโชคดีมาให้คนที่เกิดปีมะแมครับ หมายเลขมงคล หมายเลขนำโชคของคนที่เกิดปีมะแม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขเก้าครับ สีมงคลสีนำโชคถูกโฉลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดปีมะแม สีส้ม สีน้ำเงิน สีน้ำตาล และสีทองครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับของช่องสุริยะโหราสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์มาแมทุกท่าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยๆปังๆทุกท่านครับ